อย่างน้อยเกมผีก็มี เฮียอะไรเนี่ย เอาละวันนี้เราอยู่กับเกม Pumpkin Panic นะครับ เป็นเกมแนวแบบ Stardew Valley นะฮะ แต่ว่าจะออกหลอนนิดหน่อยนะครับ ไปรับชมกันเลยฮะ เอ้ย ทำอะไรอยู่ที่เตียงน่ะ คุณออกไปทำงานได้แล้วนะ ลุกขึ้นมาลุกแล้ว กด F เพื่อตื่นขึ้น ตื่นขึ้น อ๋อในที่สุดก็ตื่นแล้ว เราไม่มีเวลาให้เสียแล้วนะ รีบไปทำฟาร์มกันได้แล้ว เอาเมล็ดนี่ไปด้วยการกดปุ่ม F แล้วฉันจะไปรอข้างนอกนะ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าเป็นปุ่ม F ก็ได้มั้งแต่โอเค เราบินออกประตูไปบ้านไปได้ยังไงวะนะ นี่ เอ่อ สามารถเอาเมล็ด ไป อะไรวะเนี่ย โอเค อ๋อ แล้วกด spacebar รดน้ำ แล้วไงต่อ อุ้ย เกียร์ด้านขวาล่าง ไอ้หลอดสีฟ้ามันลดด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นเกจน้ำนะครับ ถ้าอยากเติมน้ำให้ไปที่เวลด้านล่างให้กด F เพื่อ refill น้ำ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ถังเก็บน้ำเหรอ <laughs> เวลอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะ โอ้ โอเค I got this bro โอ้ย ไวฮะ ถ้าอยากจะอัปเกรดเครื่องมือหรือว่าอยากซื้ออะไรใหม่ๆ ให้เข้าไปดูที่บ้านจะมีโต๊ะ ให้อัปเกรดอยู่ โอเค มีฟังก์ชันซื้อของที่บ้านนะฮะ โอ้ เราสามารถกดตัว R อืม เพื่อใช้ lantern เงี้ยอ๋อ ใช้ทำไม ไม่ได้ช่วยให้สว่างขึ้นเลย ปึ๊บ รอบนี้ได้มาสิบสองก้อน เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้นั่นเสียงอะไรน่ะ ต้องไปแล้ว I have to go นายก็ควรซ่อนด้วย แล้วกดตัวชิปเพื่อทำการวิ่ง ไปไหนอะนาย เฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรวะน่ะ เออชิบหายละ โอ๊ย สองนาทีห้าสิบวิ เหลือได้เก็บมาได้สักสี่สิบห้าแต้ม เราน่าจะต้องวิ่งเข้าบ้านนะ บอกเลยว่ารอบเนี้ย ไม่ได้เด็ก โอ้ไหน ทำไร เฮ้ยโทษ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  เอามาดิ จริงก็มา เข้ามาไม่ได้เดี๋ยวเข้ามาเข้าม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 า เออระหว่างนี้เราไปดูโต๊ะคราฟกันดีกว่านะอุ้ยยังเกรดจริงด้วย อันแรกเป็นอัปเกรดน้ำ capacity อันที่สองอัปเกรด ความเร็วในการเติมน้ำ อันที่สามเป็นรองเท้าเพื่อความเร็วอันที่สี่กำไรจากการเก็บผลผลิต อืมอันนี้เก็บเมล็ดได้เยอะขึ้น ตะเกียงอะไรไม่รู้รองเท้าแล้วกัน ดูทรงแล้วจะต้องหนีพวกนี้เยอะมากนะครับ เอารองเท้าเบอร์สามรถ โอเค ไป โอ้ไม่ละ ค่อยเก็บทีหลังเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวซวย โอเค เราก็ได้เวลาช็อปรองเท้าต่อ อุ้ย ตกใจหมดเสียงดัง อืมเก็บน้ำได้เยอะขึ้น กำไรผลผลิตอันนี้กุญแจน่าจะปลดล็อก area ใหม่นะ ถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ตอนนี้ โอเคได้มาห้าอันอุ้ยทำไมเทียนดับอ่ะ เทียนหายไปอันนึง อุ้ยเทียนอะไรไปยัง โอเค เมื่อกี้ area ใหม่ตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยตรงนี้จริงด้วย โอเค ผักล็อตใหม่ล็อตเดิมเก็บก่อน ต้องเข้าบ้านแล้วกดตัว R เพื่อ lantern โอเค ผักโอเคอยู่นี่เดี๋ยวรดน้ำก่อนค่อยเข้าบ้านนะ แต่ผีไม่น่ามาก็น่าจะทำตัวชิวๆไม่รู้มีตัวผีตอนกลางคืนไหมน่ากลัววะ โอ้ยเหี้ยสยองวะจะมีใครมาจับสแกร์กูเนี่ย เดี๋ยว ผักล็อตใหม่ไม่ได้ปลูกเลยเดี๋ยวน้อยใจ โอเค วางเมล็ดไว้แล้วก็กลับเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ อุ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เสียงอะไรวะเข้าบ้านด้วยเหี้ย เชี่ย ขนลุกเลย เสียงอะไรวะ เกี่ยวอะไรได้บ้างอะ รองเท้า โอเค รองเท้าเวลห้าจัดไป กับเมล็ด โอเค อุ้ย เหี้ย ตกใจประตูเปิดเอง แล้วก็รอ เฮ้ย เทียนดับอีกแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ เราอยู่ เพราะเราอยู่ในบ้านนานเหรอ จริงปะ อุ้ย กล่องเพลง กล่องเพลงแล้ววะ อุ้ย อะไรอ่ะ follow my song ต้องตามไปใช่ไหม ถ้าไม่ ถ้าตามเราจะไม่ฆ่ากูหรือเปล่า จะฆ่าเราไหมอ่ะ เฮ้ย อะไร ไม่ ไม่ ไม่ตีกันนะ เฮ้ย ไม่ตีกัน โอเค โอ้ย ดีเชื่อกระดาษ งั้นระหว่างนี้เราก็ อ๋อ น้ำหมดโถย เก็บของตามพื้น มีอะไรโตยัง น่าจะยัง โอเค อุ้ย ไม่ชอบเสียงนี้เลยเข้าบ้านด้วย รอช้ารอช้ารอช้าเอาชัวร์เอาชัวร์ไม่อยากเล่นไหม โอ้ เสียงใหญ่ โอ้ย เทียนนี่มัน เออ น่าจะอยู่บ้านนานเกินแน่เลย มันเลยลด โอเค เก็ตละ เก็ตละ กำไรจากการเพาะปลูก น่าจะอันนี้ดีกว่า ตอนนี้น้ำไม่ค่อยจะพอใช้เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เพลงแล้วเหรอ ต้องตามเสียงเพลงไปปะ เดี๋ยวตุยลองตามไปกันนะ อุ้ย ขำด้วย ต้องการลูกโป่ง โอเคครับ โอเค เหมือน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไม แต่มีจะทำก็ทำไปก่อนนะ โอ้ย น้ำมันจะหมดแล้วอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย ไม่เหลือสองอันละ ถ้าถ้าเหลือสามอันเป็นไง ขอขอลองได้ปะ ฮะ เสียงอะไรกระตุ้งปุ้งกระตุ้งปุ้งข้างหูวะ ถ้าถ้าครบสามเป็นไงวะ เดี๋ยว มึงจะมาพร้อมกันไม่ได้เด้ กูว่าแล้วเชียว ถ้าครบสามผีมาจริงด้วย ตัวอะไรอ่ะ ถามจริงเอาอะไรไปรอดนะเมื่อกี้ โดนในบ้านกับนอกบ้านพร้อมกันกูเลยจะเชื่อภาวนาให้ตอนกลางคืนไม่มีตัวอะไรด้วยเถอะอย่ามีเลยเฮียสยอง รอบนี้ลูกโป่งไม่มา แล้วก็ไม่มีใครคำรามตอนกลางคืนแล้วด้วย ไม่น่าทักเลย มาแล้ว ตามเสียงเพลงไป น่าจะอยู่ซ้ายบนนะ ถ้าหูฟัง ฟังผิด ล่างเหรอ ขวาล่างด้วยว่ะ เหี้ยเหรอ ถ้ากูไม่เอาลูกโป่ง เอาลูกโป่งไม่ทันเป็นไรปะ มันอยู่แถวนี้นี่ อ้าวเพลงดับแล้ว โอเค เหมือนจะซวยนะ โอ้ อะไร มึงตัวอะไรเพื่อนรัก อะไร เนี่ยหลอนเลยอะไรวะ อุ้ย ไอ้นี่มาอีกแล้วเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวซวย ไม่เงย เสียงอะไรกะ อะไร เกาหัวแล้วเนี่ย หมดยัง เมื่อไหร่เช้าวะ โอ้ยเสียงดนตรีมาอีกแล้ว เราเราหลบอยู่ในบ้านจะเป็นไรปะ อืม อยู่ไหนวะ ไม่โป่งแล้วโอ้ยกูตายแน่เลยตรงนี้ เฮียละ หลบบ้านเลย ยอมอยู่บ้านดีกว่า โอ้ยเฮียบ้านก็จะดับ ดนตรีก็จะมา เอาวะ ดนตรีเสียงดับไปแล้วอะ เฮ้ย โดนตัวตบเรียกวะเนี่ย เหมือนจะเกือบครบแล้วนะ น้ำมันแลนเทิร์นจะหมดละ ทุกคนครับ อุ้ยเช้าแล้ว เย้ เล่นเกือบชั่วโมงเพิ่งเห็นเช้าวันใหม่ครั้งแรกมีอยู่จริงวะ น้ำตาแทบไหล เห็นอะไรง่ายขึ้นเยอะ อ่าหกสิบ แค่นี้ก็ปลูกผักได้อย่างสบายใจอุ้ย มีกวางด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงขอปลูกผักกัน นะน้องกวางเดี๋ยวไปเล่นด้วยแป๊บนึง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  แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยมันเดินมาหาเราด้วย ตลกทำไมเดินช้าขนาดนั้น อย่างน้อยเกมผีก็มี เฮียอะไรเนี่ย ไอ้แม่เย็ดสิบสามนาทีกูคืนมานะไอ้เหี้ย โอ้มึงแดกกูไปซาชิมิเลยกูกำลังจะพูดเลยว่าอย่างน้อยเกมผีก็มีสัตว์เลี้ยงน่ารักเดินตามทางไอ้ห่าเอ้ย ยังไม่หยุดกินกูอีก กวางนรก กูจะไม่ยอมโดนมึงกินไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะ กวางชั่ว ไม่ต้องมาลากกู อย่างน้อยกวางตัวนี้ก็เดินช้านะครับ โอเค รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ที่อยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เฮ้ยเทียนดับไว้จังไง อย่าเพิ่งมากินกันได้ปะ ยังไม่ไปกัน ไปเร็ว คนจะไปทำมาหากิน โอเคอย่างน้อยกวางก็เข้าบ้านไม่ได้นะ กวางก็เหนื่อยเป็น ขอบคุณที่เหนื่อยยาก เฮียแล้ว กูอยู่ในบ้านแล้วอ่ะ ไอ้เฮียกับดัก โอเค เสี่ยงอยู่แต่ปลอดภัย อุ๊ย ตกใจเบิด โอเค โอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอ ไอ้สัตว์ โอ้ยว่าไปแล้ว ไอ้เหี้ยกวางก็เหลี่ยมโอ้ที่อย่างนี้มันอะไรกันวะ เหี้ยเหลี่ยมหมดเลยพวกมึง น่ากลัวชิบเป่งเลยวะ โอ้ยหกสิบเลย อืมรายได้พิเศษ อิ่มหนำสำราญ มันไปยังวะ โอ้ยเราต้องรอกวางมันไอ้นี่ก่อนแล้วในบ้านกูผีจะมาเรื่องมันนะ ไปยัง ถ้าจะมืดนี่เราจะไปเจอเอกวางตอนไหนก็ไม่รู้เลยเนี่ย ระยะกวางน่าจะระยะเท่าเราพอดี เราเห็นกวางปุ๊บกวางน่าจะใส่เราได้เลย ดูทรงละ กวางอยู่ด้านซ้ายล่างนะจากที่ได้ยินตอนนี้ เชี่ย พลาดมาเจ็บหนักเลย กวางอยู่ด้านล่างโอเค แต่ว่านี่ อย่าไปใจเอกกวางตอนคืนก็พอตอนนี้ แล้วเหมือนแลนเทิร์นน้ำมันจะไม่พอนะครับเนี่ย เสียงกวางหายไปละ น่าจะไปอยู่ใกล้ๆเรานะ ตอนนี้ทุกอย่างปลอดภัย ระวังกวางเหมือนเดิม เชี่ย ลุ้นว่ะ อุ้ยเหี้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนเราพลาด โอเค ไปยังมั้งไปแล้วมั้ง ขออัปเกรดก่อน โอเคช้าแล้ว โอ้ยเกือบโดนกวางรับน้องแล้วดีนะรองเท้าเราอัพมาเยอะ อัพจนตันแล้วอ่ะ เชี่ยลุ้นตัวติด โอเคกวางเบรก มึงจะไม่แปลงร่างเองใช่ไหม ไม่หรอกเกมไม่น่าจะใจร้ายขนาดนั้น เดี๋ยว ตังล็อตนี้เราจะไป ปลูกด้านขวากันนะฮะ สำหรับเงินสองร้อยสี่สิบ น่าจะได้ล็อตหนึ่งโอ๊ยห้าร้อยเลยนี่หว่าไม่สองร้อยสี่สิบโอ้ชิบหายไม่พอ อืมเงินโอเคเงินตัน น้ำ refill โอเค กวางแคมป์ น่าจะไปแล้ว คิดว่า น่าจะไปแล้วสำหรับกวาง โอ้ยแต่คนนี้ยังไม่ไปเขายังคงอยู่ ไม่อยากรีบเข้าบ้านเลยเทียน ชิบหายละ เทียนจะดับ เทียนจะดับ เทียนจะดับไอ้ขาวก็ยังอยู่ ไปยัง เทียนดับแล้ว ต่อไปละ โอเค กูถามจริง เชี่ยเอ้ย ผมพยายามแล้วจริงนะ หลายเทคแล้วว่ะ พักก่อนนะ น่าจะใจร้อนไปในหลายๆทีแต่ เออก็น่าใจร้อนเนี่ยส่วนใหญ่ที่แพ้ ใจเย็นก็เล่นได้ละ เชย โอเค สำหรับใครนะครับที่ ชอบเกมนี้นะฮะหรืออยากให้ผม อดทนเล่นให้ผ่านนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กดไลค์กด sub ให้ผมได้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากเห็น ช่องนี้ผ่าน Pumpkin Panic นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ เพราะว่า ผม ไม่น่าเอาแล้วอะแต่ตอนนี้เอาจริงหลายเทคแล้วนะ หลายหลายชั่วโมงแล้วที่เล่นเกมนี้แต่ไม่ผ่านสักที โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ ติดตามดูจนจบด้วยนะฮะ สำหรับเกม Pumpkin Pumpkin Panic ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดซับให้ด้วย สวัสดีจ้า